ณ จังหวัดนนทบุรี มีบ้านไม้สักโบราณหลังหนึ่ง ตั้งอยู่ริมคลองบางใหญ่ บ้านหลังนี้มีอายุเกือบ100 ปี รูปร่างทรุดโทรมตามกาลเวลา แต่ยังคงความสง่างามแบบไทยโบราณเอาไว้ ชาวบ้านแถวนั้นต่างร่ำลือกันถึงความเฮี้ยนของบ้านหลังนี้ โดยเฉพาะเรื่องของเตียงดูดวิญญาณ ที่ตั้งอยู่ในห้องนอนใหญ่บนชั้นสอง เรื่องเล่าเริ่มขึ้นเมื่อหลายสิบปีก่อน เมื่อคุณหญิงทับทิม เจ้าของบ้านเดิม ซึ่งเป็นหญิงสูงศักดิ์ที่มีจิตใจเข้มแข็ง และมีอำนาจลึกลับได้เสียชีวิตลงอย่างกระทันหัน บนเตียงนอนไม้สักหลังใหญ่ในห้องนั้น ว่ากันว่าก่อนเสียชีวิต คุณหญิงทับทิมมีความผูกพันกับเตียงหลังนี้มาก เพราะเป็นเตียงที่เธอและสามีใช้ร่วมกันมาตั้งแต่สมัยยังสาว หลังจากคุณหญิงทับทิมเสียชีวิต บ้านหลังนี้ก็ถูกปล่อยทิ้งร้างเป็นเวลานาน จนกระทั่งนายสมชาย นักธุรกิจหนุ่มที่เพิ่งย้ายมาอยู่ในละแวกนั้น ตัดสินใจซื้อบ้านหลังนี้ด้วยราคาที่ถูกมาก โดยไม่สนใจคำทัดทานของชาวบ้านที่เตือนถึงความน่ากลัวของบ้าน นายสมชายตั้งใจจะบูรณะบ้านไม้สักหลังนี้ให้กลับมาสวยงามดังเดิม เขาเริ่มทำความสะอาดและซ่อมแซมส่วนต่างๆของบ้านทีละน้อย จนกระทั่งมาถึงห้องนอนใหญ่บนชั้นสอง ห้องนี้มีบรรยากาศที่วังเวงและเย็นเยือกกว่าห้องอื่นๆ สิ่งที่โดดเด่นที่สุดในห้องคือ เตียงไม้สักขนาดใหญ่ ตั้งตระหง่านอยู่กลางห้อง แม้จะมีฝุ่นเกาะหนา แต่ก็ยังคงเห็นถึงความประณีตในการแกะสลักลวดลาย ในคืนแรกที่นายสมชายเข้ามานอนในห้องนั้น เขาก็รู้สึกถึงความผิดปกติ ราวกับมีใครจ้องมองอยู่ตลอดเวลา อากาศในห้องเย็นลงอย่างน่าประหลาด ทั้งๆที่ไม่ได้เปิดเครื่องปรับอากาศ เขานอนไม่หลับทั้งคืนและรู้สึกอ่อนเพลียอย่างมากในตอนเช้า คืนต่อมา อาการประหลาดก็ยังคงเกิดขึ้น แต่คราวนี้รุนแรงกว่าเดิม ในขณะที่นายสมชายกำลังหลับ เขารู้สึกเหมือนมีใครมากดทับที่หน้าอก หายใจไม่ออก พยายามลืมตาแต่ก็ทำไม่ได้ ร่างกายขยับเขยื้อนไม่ได้ ราวกับถูกตรึงอยู่กับเตียง เขาดิ้นรนอยู่ในความมืดมิดด้วยความหวาดกลัว จนกระทั่งรู้สึกเหมือนมีมือเย็นเยียบมาสัมผัสที่ใบหน้า จากนั้นเขาก็หมดสติไป เมื่อตื่นขึ้นในตอนเช้า นายสมชายจำเหตุการณ์เมื่อคืนได้ทั้งหมด เขารู้สึกหวาดผวาและเริ่มเชื่อในเรื่องเล่าของชาวบ้านเกี่ยวกับเตียงดูดวิญญาณ เขาตัดสินใจปรึกษาหลวงพ่อวิชัย พระสงฆ์ที่ชาวบ้านเคารพนับถือเพื่อขอคำแนะนำ หลวงพ่อวิชัยเมื่อได้ฟังเรื่องราวของนายสมชัยก็รู้ทันทีว่า วิญญาณของคุณหญิงทับทิมยังคงวนเวียนอยู่ในบ้านหลังนี้ และมีความผูกพันกับเตียงนอนอย่างมาก ท่านเล่าว่าคุณหญิงทับทิมเป็นคนที่มีจิตแข็งกล้า เมื่อเสียชีวิตอย่างกระทันหัน จิตวิญญาณจึงยังคงยึดติดอยู่กับสิ่งที่รักและหวงแหน หลวงพ่อวิชัยแนะนำให้นายสมชัยทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่คุณหญิงทับทิม และขออนุญาตท่านในการบูรณะบ้าน หากต้องการเก็บเตียงไว้ ให้ทำพิธีขอขมาและอัญเชิญวิญญาณของคุณหญิงให้ไปสู่สุคติ หากไม่ต้องการเก็บเตียงไว้ ก็ให้ทำพิธีเคลื่อนย้ายอย่างถูกต้อง นายสมชายตัดสินใจที่จะทำตามคำแนะนำของหลวงพ่อวิชัย เขาจัดพิธีทำบุญใหญ่ที่บ้าน และนิมนต์หลวงพ่อวิชัยมาทำพิธีขอขมาและอุทิศส่วนกุศลให้แก่คุณหญิงทับทิม ในระหว่างพิธี นายสมชายรู้สึกได้ถึงความสงบ และอบอุ่นที่แผ่ซ่านไปทั่วบ้าน หลังจากนั้น อาการประหลาดที่เคยเกิดขึ้นในห้องนอนใหญ่ก็หายไป นายสมชายยังคงบูรณะบ้านหลังนั้นต่อไป แต่เขาตัดสินใจที่จะเก็บเตียงไม้สักหลังนั้นไว้ เพราะเชื่อว่าเป็นการเคารพต่อเจ้าของบ้านเดิม เขาทำความสะอาดและดูแลรักษาเตียงเป็นอย่างดี เมื่อบ้านไม้สักโบราณได้รับการบูรณะจนสวยงาม นายสมชายก็ย้ายเข้ามาอาศัยอย่างมีความสุข เขาไม่เคยพบเจอกับเหตุการณ์น่ากลัวอีกเลย ว่ากันว่า วิญญาณของคุณหญิงทับทิมได้รับส่วนบุญกุศล และไปสู่สุคติแล้ว แต่เรื่องราวของเตียงดูดวิญญาณ ก็ยังคงเป็นตำนานที่ถูกเล่าขานสืบต่อกันไปในหมู่ชาวบ้านคลองบางใหญ่ และในคืนที่เงียบสงัด หากใครได้ผ่านไปหน้าบ้านไม้สักหลังนั้น อาจจะรู้สึกได้ถึงลมเย็นที่พัดผ่าน พร้อมกับความรู้สึกเหมือน มีใครบางคนกำลังจ้องมองอยู่จากหน้าต่างห้องนอนใหญ่บนชั้นสอง